บสวัสดีเพื่อเพื่อนเบอร์สุสุขคุขขนองมรรยนการยินดีต้อนรับเขา้าสู่ซ่องมิเตอร์สอนชาแนลทุกคนนอกมันนี้เข้าใจว่าบอกในหัวขอที่ว่าคนเล่าที่เข้ามาทำงานอยู่ประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพมเท่กคนเขาจเจ้าได้เงินเดือน ว่นละเทาไหรหรือว่าเงืนเดือนเดือนละเทาไหลน้อทุกคนน้อเมื่อนี้สอนกระชิมวอลเดือนนี้ไหเขำว่าเบิร์นกาอย่าลืมก้นไหลกุญแจสไคร้ให้ส่องมิดเตอร์สอนเล้อทุกคนเล้อโอเคน้อทุกคนเพื่อว่าเป็นการศึกษาเสยีสยเวลาเฮาไปฮาวส้มฮับฟังเรื่องที่ว่าคนเล้าทีเขาเจ้ามาทํางานอยู่กรุงเทพหรือว่าประเทศไทยนี่น้อทุกคนน้อขาเจ้าอะไรเงื่นอ่าคาแรง วัน,นจักบาทเรื่องยางแหละะทกทคนงานหลานอาหารที่คนเล่าได้หลายคนอาสิเข้ามาเห็ดเป็นหลานอาหารเป็นหลานอาหารน้ำหลานอาหารทั่วไปด้วยว่าหลานอาหารในหางทุกคนเนะาะค่าแรงขันตามกะจิประมาณสามร้อยกว่าบาทขึ้นไปนะทุกคนเดยเฉพาะเมนซ้อนเองนี่ทีอาข้ามาในเมืองไทยล้วก็มาสมัครเป็นพนักง,งานในหลานอาหารเนาะทุกคนเนาะ ว่าหนิ่งเดือนกับเป็นถ้าเป็นรายวันกับสีประมาณอาสามร้อยกู้บาทนะทุกคนรายเดือนกับหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยนอะทุกคนเนาะแล้วต่อมาทุกคนคนเล่าที่เขามาเมืองไทยละกันที่เขาเจ้ามาสมัครงานเป็นอ่าแม่บ้านนะทุกคนเนาะแม่บ้านพ่อบ้านเขาเจ้าสีมีเงินค่าแรงขันตามประมาณอ่า สี่ดอยนะทุกคนเนาะสำหรับแม่บ้านนี่คือว่าเงินเดือนก็นสูงอยู่นะทุกคนเนาะที่อ่าเป็นแม่บ้านเพราะบ้านในสีน้องเงินเดือนจะสูงกันตากับรายวันประมาณนะถ้าเป็นรายวันกับสีประมาณอ่าสี่ดอยกูบาทนะทุกคนเนาะถ้าเปรียบเทียบเป็นเงืนลาวกับประมาณอ่าแปดสิบปันเกียร์นะทุกคนเนาะนี่นะทุกคนสำหรับงานแม่บ้านในต่อมากนะทุกคนเนาะที่เด่นกูมูวคือว่า งานกอา่อสาง้างทุคนทีคนเล่าเขามาเหตุงานอยู่ในเมืองไทยเป็นงานกอา่อสางเขาจะสีไล่อาคาแห้งทีว่าสูงน้ทุกคนสาหรับงานกอา่อสางนีเนาะทีคนเล่าเขามาเหตุงานกอา่อสางทีว่าสูงน้ทุกคนนาะค้าแร่งกันตำกับจัประมาณอาถาเป็นได้เดือนกับระมาณอาหมื่นสี่หมื่นหาะทุกคนนาะสำหรับคนเล่าที่มาเขามาเหตุงานกอา่อสางในประเทศไทย ถ้าเปรียบเทียบเป็นรายวันนี่ข้าเจ้ากับจิไอยูบ้านอ้าวหาลอยหรือว่าหกลอยกันมีโอทีทุกคนโอที่ที่ว่าข้าเจ้าเฮ็ดเลยเวลาแปดสุโม,มงเดินไปนะทุกคนข้าเจ้าจะไรโอทีบางที่ก็อ่าชั่วโมงลนะักหกสิบบาทหรือว่าหาสิบบาทนะทุกคนเนาะข้าเจ้ากับไรเป็นแนวน,นี้นี่เนาะทุกคนสําหรับหัวข้อทีซ้อนน้ำเบาเบาในมือนี่ทุกคนเด็กคิดว่าแนวนายคิดว่าอ่า คนเล่าออมาเห็ดงานยู่ฟังไทยไลยเงินเรือนเท่าไรไลเงินอาประจาวันวันละกี่บาทเนาะทุกคนเนาะทุกคนกัคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นต่อคลิปสอนใดเนาะทุกคนเนาะแลกเปลี่ยนข้อมู้ความคิดเชิงกันและกันโอเคนทุกคนสําหรับคลิปนี้สอนกัขอตัวลาไปก่อนไปที่เขามาเบิ่งมาครับส้มกัฝา,ากกดไลค์กดแชร์แชร์ให้สองเมตรเตอร์สอนเลยทุกคนเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้สอนเม็ร คลิปต่อไปเนาะโอเคครับบ๊ายบาย